ทำงานส่งของในอเมริกาได้เงินวันละเท่าไหร่ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับโอเล้งครับในช่อง olengoliang นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง รายได้ของการเป็นคนส่งของให้กับบริษัท Amazon นะครับว่า ในวันวันหนึ่งอ่ะได้เงินประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่เดี๋ยววันนี้จะมาโชว์ให้ดูว่าวันนี้ผมได้ของกี่ชิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลย
Okay.
วันนี้นะครับดูของข้างหลังนะครับ ดูนะดูเห็นนะเต็มหลังรถเลยนะครับ วันนี้ได้มาประมาณ 40 ชิ้นเลยนะวันนี้ของถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับ ผมต้องส่งภายใน 5 ชั่วโมง อย่างเมื่อวาน 3 ชั่วโมงใช่ไหม ที่ผมมาให้ดูนะ แต่วันนี้ ภายใน 5 ชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่งวันที่เราจะมาส่งกันนะก็จะเป็นสถานที่ที่อยู่ นอกเมืองนะ วันนี้โชคดีมากไม่ได้ส่งในเมืองแบบ DC เหมือนเมื่อวานแต่วันนี้ได้ส่งแบบว่านอกเมืองถือว่า happy มากครับ แต่ก่อนที่เราจะมาคุยกันนะว่าได้เงินเท่าไหร่เนี่ย ผมจะต้องมาอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่า Amazon นั้นเนี่ยเขามีให้ส่งของประเภทใดบ้างนะครับ เราได้เงินขั้นต้น ที่เท่าไหร่นะครับ คือ Amazon เนี่ยมันจะมีงาน2ประเภทนะครับสำหรับการส่งของก็คือ 1 คือส่งเป็นแพ็กเกจแบบที่ผมส่งนี้นะครับก็คือส่งกล่องส่งของที่ลูกค้าสั่งนะครับ 2 ส่งพวกของสดนะครับ ผมพวกเนื้อหมูเนื้อไก่น้ำเปล่านมเนยอะไรประมาณนี้นะครับ ราคาที่เขาจะจ่ายเราเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากัน อย่างเช่น ขั้นต่ำเลยนะครับ อันนี้คือพูดถึงราคาพื้นฐานหรือว่าเงินพื้นฐานที่เราจะได้ต่อชั่วโมงเลยนะขั้นต่ำเลยนะ อย่างถ้าส่งของแพ็กเกจแบบผมเนี่ย เขาขั้นต่ำสุดจะได้ชั่วโมงละ18เหรียญ หรือประมาณ600บาทไทยนะครับต่อชั่วโมง แต่ถ้าเป็นส่งของสดเนี่ยเขาจะให้อยู่ที่ประมาณ16เหรียญต่อชั่วโมง ก็จะต่างกันประมาณ2เหรียญหรือประมาณ60บาทนั่นเองนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงแค่การส่งพัสดุในอเมริกาเท่านั้นนะครับ ว่าได้เงินเท่าไหร่ อย่างอันเนี้ยผมได้5ชั่วโมงใช่ไหมซึ่ง5ชั่วโมงที่ผมได้มาเนี่ย ผม จะได้รายได้อยู่ที่ประมาณ24เหรียญนะครับ ต่อชั่วโมง ฟังไม่ผิดนะครับ ก็คือ5ชั่วโมงเนี่ยผมได้ประมาณ120เหรียญนะครับ หรือประมาณถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 4,000 บาทอ่ะ ภายใน5ชั่วโมงผมจะได้ 4,000 บาท ซึ่ง ไอ้5ชั่วโมงเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นนะครับว่าเราจะต้องทำงานครบ5ชั่วโมง คือถ้าเรา ดูแมปดีๆนะครับผมหรือว่าขับ รถที่เหมือนกับว่าขับเร็วๆหน่อยทำงานแบบว่าไม่อู้ไม่ได้ ทำอะไรเสียเวลามากนะครับ ก็เราสามารถที่จะแบบ ส่งของเสร็จภายใน 3 ชั่วโมงก็ได้นะครับผม เราก็จะได้เงิน ตีซะว่าเราได้เงิน 4,000 บาท ภายใน 3 ชั่วโมง แล้วเราก็มีเวลาพัก 2 ชั่วโมงเลย อะไรอย่างนั้น ซึ่งในแต่ละวันเนี่ย เราสามารถรับงานที่เป็นส่งของแบบผมอย่างนี้นะครับ วันหนึ่งอ่ะเขาจะให้ทำได้ประมาณ 2 บล็อก หรือไม่เกิน 10 ชั่วโมงนะครับผม ซึ่ง ถ้าเราสามารถทำได้ 2 บล็อกต่อวันนะ เอาง่ายๆเลยนะ 2 บล็อกต่อวัน แล้วถ้า ได้อย่างผมอย่างเงี้ย 120ต่อ 5 ชั่วโมงอะคุณทำ2บล็อกอะ คุณได้ละ 8,000 บาทต่อวัน ฟังไม่ผิดนะครับ 8,000 บาทต่อวัน ซึ่งคุณอาจจะใช้เวลาในการทำงาน เหมือนโอเล้งเนี่ยแค่ประมาณแบบ6ชั่วโมงต่อวัน ก็เสร็จแล้ว กลับบ้านนอนได้เลย ก็ได้เงิน 8,000 บาท ต่อ 6 ชั่วโมงนะครับ ต่อวัน ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย สบายอะ่ะ แค่ขับรถส่งของอะไรประมาณเนี้ย ใช่ป่ะ แล้วยิ่งนะ เราวันไหนเราได้ส่งของตามบ้านอย่างนี้นะ บ้านที่อยู่แบบนอกเมืองนี้นะ โอ้โหแม่งโคตรชิลอะโคตรสบายอะ หมาเห่าด้วยเว้ย ซึ่ง แน่นอนว่าถ้าทำนอกเมืองเราทำเวลาได้เร็วครับ เพราะว่ามันง่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบสบายๆชิลๆยิ่งทำเวลาได้เร็วด้วย จากประสบการณ์ที่ผมทำมาเนี่ย เคยมีครั้งหนึ่งที่ผมได้มากที่สุดเลยนะ มากที่สุดเลยนะครับ คือชั่วโมงละ 50 เหรียญ หรือชั่วโมงละ 1,500 บาท เออ มันมีนะครั้งหนึ่ง แต่มันแบบนานๆทีนะครับ คือแบบ ปีนึงครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจำได้ว่าช่วงนั้นอ่ะ มันเป็นช่วงแบบ ช่วงใกล้ๆเทศกาลคริสต์มาสนะครับ เป็นช่วงที่ลูกค้าเขาจะชอบสั่งของเพื่อที่จะไปเป็นของขวัญใช่ไหม แล้วแถม ช่วงนั้นอ่ะ หิมะตก เออทำให้เหมือนกับอากาศมันไม่ดีใช่ไหมพออากาศไม่ดีปุ๊บเนี่ย คนทำงานก็ไม่ค่อยมี แล้วออเดอร์ก็เยอะทำให้ Amazon เนี่ยมันต้องรีบหาคน เออ มันต้องรีบ หา driver เพื่อที่จะแบบปล่อยของออกไปอะอะไรอย่างนั้น เพื่อที่จะส่งลูกค้าให้ทันเวลา ซึ่งวันนั้นอ่ะโหผมตกใจมาก ได้แบบ5ชั่วโมงใช่ปะ ชั่วโมงละ50เหรียญก็250เหรียญ หรือตกประมาณเท่าไหร่อ่ะ น่าจะเกือบเกือบ 9,000 บาทมั้ง8,000 กว่าบาท เกือบเกือบ9,000 บาท ต่อ 5 ชั่วโมง ซึ่งวันนั้นคิดดูดิทำงานแค่ วันนั้นผมจำได้ว่าผมวิ่งไม่ถึง 5 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะประมาณ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ได้ 250 เหรียญ เกือบ 9,000 บาท โอ้โห วันนั้น happy มากครับ ต่อให้มันขับรถยากหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบหิมะใช่ไหม ถนนมันจะลื่นหน่อย มันต้องขับด้วยความระมัดระวัง แต่ก็ถือว่าโคตรคุ้มอ่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่านานๆทีนะ ไม่ใช่ได้ทุกวันนะครับ อันนี้คือแบบนานๆทีจริงๆ ในช่วงที่เหมือนกับมันแบบประจวบเหมาะเจาะจริงๆ ที่เหมือนกับอากาศไม่ดีด้วย แล้วก็มีของออเดอร์เยอะจริง ๆ ด้วยประมาณนี้นะครับนี่คือประสบการณ์ที่มาแชร์ให้ฟังนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายได้สำหรับการทำงานส่งของให้บริษัท Amazon นั่นเองนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่อง olengoliang ด้วยนะครับ และเราเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย